สวัสดีค่ะ วันนี้น้อง SKRU จะมาย้ำกับพี่ๆทุกคน ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 อย่าประมาท ตั้งการ์ดไว้อย่าให้การ์ดตกนะคะ ด้วยวิธีการดังนี้ งดออกจากบ้านโดยไม่จำเป็น งดรวมกลุ่มสังสรรค์หรือกิจกรรมต่างๆ สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ แยกสำรับใช้ช้อนส่วนตัวไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น เว้นระยะห่าง Social Distancing เพียงเท่านี้พี่ๆก็จะห่างไกลโควิด-19 ด้วยความปรารถนาดีจากน้อง SKRU นะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย